บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ใหม่ล่าสุด 12 เช็คลิสต์มีทุกข้อนี้ผ่านฉลุย ดูเลยคุณมีครบไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอก checklist สำคัญนะครับ checklist ก็คือการติ๊กนะครับผมว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านในแต่ละ checklist นะครับ ซึ่ง คุณจะต้องมีจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องมีเกือบทุกข้อเลยนะครับใน 12 ข้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะครับ เรา checklist ไปตามทีละข้อแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะครับ พอดูให้จบแล้วเนี่ยคุณก็ดูนะครับ หรือว่าตอบใต้คอมเมนต์ก็ได้ว่าคุณได้กี่ข้อถ้าคุณได้ตามที่ผมบอกในคลิปนี้ คุณก็จะได้นั่นเองนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 นี้นั่นเองนะฮะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมสำหรับ checklist สำคัญนะครับ ก็เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ อันดับแรกคุณต้องลงทะเบียนภายในเวลาที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ต้องผ่าน เรียกว่าตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลมาให้ได้ก่อนนะครับ การสอบข้อมูลส่วนบุคคลก็คือการส่งเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมมีอธิบายเอาไว้ให้อยู่นะครับ ก็สามารถดูได้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ รายละเอียดสำคัญได้เป็นคลิปที่พูดถึงกำหนดการสำคัญนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดเลยในหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้แต่ตอนนี้สมมติว่าคุณตรวจสอบนะครับ เรียกว่า ข้อมูลนะครับผมส่วนบุคคลผ่านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อสำคัญก่อนจะไปนะครับ หลักการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ได้พูดถึงการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยจะลงทะเบียนเป็นรายบุคคลนะครับ แต่ว่าการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติหรือตรวจสอบต่างๆเนี่ยจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและก็ครอบครัว ซึ่งตรงนี้หลายท่านจะสงสัยว่าครอบครัวคืออะไรครอบครัวในที่นี้นะครับ นิยามของคำว่าครอบครัวนะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่าครอบครัวก็คือคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ พูดง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเป็นพ่อแม่ แล้วก็มีบุตรเนี่ย อายุ 17 อย่างเงี้ยถือว่าเป็น1ครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนมีถ้าเกิดว่าเป็นคนเดียวนะครับผมแต่อายุ 18 นะครับ ถ้าเกิดคนเดียวเนี่ยอายุ 18 สมมุติว่า 18 หรือว่า 19 นะครับ ถ้า 18 ปีก็จะแยกไปเลยนะ 18 ปุ๊บ 19 ปุ๊บเนี่ยก็จะแยกเป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ แยกไปเลยนะ อันนี้จะเป็นการคิดแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ นี่ข้อมูลน่าเชื่อถือแน่นอนนะ เพราะว่ามาจากทางเว็บไซต์ของทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะฮะ มาดูกันครับ checklist ข้อแรกนะครับ คุณจะมีไหม checklist ข้อที่1นะครับ คุณจะต้องเป็นคนสัญชาติไทยนะ ถ้าคุณเป็นคนสัญชาติไทยนะครับ ดูยังไงว่าเป็นสัญชาติไทยนะครับ ก็คือคุณเป็นคนไทย ก็คือเกิดที่ไทยนะครับมีบัตรประชาชนนะครับขึ้นว่าในบัตรประชาชนเนี่ยระบุว่าเป็นสัญชาติไทย นี่ก็คือคุณผ่าน checklist ข้อที่1 checklist ข้อที่2ครับก็คือคุณจะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็คือ 18 ปีเต็มนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณอายุ 18 ปีเต็มก็จะได้แต่ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ก็เดี๋ยวรอโครงการอื่นแล้วกันนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ checklist ข้อ 2 ก็จะตกไปแต่ถ้าอายุ 18 ปีเต็มหรือขึ้นไป ผ่านข้อที่ 2 ติ๊กได้เลยนะครับผ่าน 2 ข้อแล้วนะฮะต่อมา checklist ข้อที่ 3 นะครับก็คือ ตรงนี้เนี่ยข้อสำคัญนะครับ คือคุณจะต้องไม่เป็นอาชีพเหล่านี้ถ้าคุณมีหนึ่งในอาชีพเหล่านี้ก็จะไม่ได้เช่น พระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังนะผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสสสวนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณ เป็นอาชีพใดในเหล่านี้นะครับในส่วนเหล่านี้ก็จะไม่ได้เลยพอค้นพบสมมุติว่าค้นพบว่าคุณเป็นพนักงานราชการก็จะไม่ได้ไปนะครับหรือค้นพบว่าคุณเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของภาครัฐก็จะไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นสสสวก็ไม่ได้เป็นข้าราชการการเมืองไม่ได้แต่คุณไปได้ประโยชน์ตรงอื่นที่เขาให้ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าคุณไม่ได้มีในเหล่านี้เลยก็ให้ติ๊ก ไปเลยนะครับผมว่าคุณ ผ่านข้อที่3นะครับถ้าไม่มีในนี้เลยถ้ามีก็ไม่ผ่านก็ตกไปนะครับต่อมาข้อที่4นะครับข้อที่4เนี่ยก็คือ คุณจะต้องมีรายได้นะครับต่อปีเนี่ย ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ แบบบุคคลและถ้าแบบครอบครัวเนี่ยก็เฉลี่ยต่อคนต่อปีต้องไม่เกิน 100,000 เหมือนกันเช่น พ่อแม่ลูก พ่อได้ 40,000 ต่อปีนะครับสมมุตินะ บวกกับแม่ได้ 50,000 40,000 บวก 50,000 นะครับแล้วลูกเนี่ยก็คือ0 บาท ก็เป็น 90,000 อย่างเงี้ยเนี่ยครอบครัวเนี่ยก็คือ ได้ 90,000 บาทต่อปีนะครับผ่านแล้วก็บุคคลเนี่ยได้ อย่างเช่นพ่อก็ได้ 40,000 นะผ่านแม่ก็ได้ 50,000 ต่อปีอย่างเงี้ยลงได้ทั้งคู่นะครับแล้วมีโอกาสผ่านทั้งคู่ด้วยไอ้ทีนี้เนี่ยถ้าคุณได้ตามนี้ประมาณนี้นะครับก็คือ ผ่าน นั่นเองนะครับในข้อที่4 checklist ติ๊กติ๊กผ่านไปเลยนะครับถ้าคุณได้ตามนี้นะ ต่อไป checklist ข้อที่5นะครับก็คือ ตรงนี้เนี่ย การตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบทั้งผู้ลงทะเบียนและครอบครัวอันนี้ก็คือผมบอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้4ไปอันนี้เรามา5นะครับ5ดูตรงนี้นะครับ5นี่ก็คือทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้ภาครัฐนะครับบุคคลเนี่ยต้องมีทรัพย์สินการเงินนะครับไม่เกิน 100,000 บาทถ้าเป็นครอบครัวก็ไม่เกิน 100,000 เหมือนกันนะครับเฉลี่ยเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเงินฝากธนาคารหรือว่าสลากพันธบัตรตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ พูดง่ายๆถ้ามีเงินฝากนะครับ ทั้งตัวคุณและก็ครอบครัวเนี่ยเหมือนกับข้อ4เมื่อกี้เลยถ้าเกิน 100,000 ก็จะไม่ได้ นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณมีไม่เกินก็จะได้ถ้าคุณเกิน โอกาสได้จะน้อยนะครับหรือว่าแทบไม่ได้เลยเพราะว่า คุณไม่ผ่านเกณฑ์นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้โครงการอื่นแทนนั่นเองนะครับข้อ5ผ่านไหมถ้าผ่านติ๊กไปเลย ต่อไปข้อที่6นะครับผม ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์นะครับวงเงินกู้เนี่ยถ้าเป็นกู้บ้านเนี่ยต้องน้อยกว่าเท่ากับ 1.5 ล้านบาท 1,500,000 บาทหรือว่าถ้าเป็นวงเงินกู้รถต้องน้อยกว่าเท่ากับ1ล้านบาทครับถ้ามีเกินกว่านี้ไม่ได้แต่ถ้าไม่เกินได้ นั่นเองนะครับก็ดูครับว่าคุณผ่านข้อที่6ไหมถ้าผ่านติ๊กไปเลย ข้อที่7นะครับต้องไม่มีบัตรเครดิตถ้าคุณมีบัตรเครดิตอันนี้ไม่ผ่านเลยนะถ้าไม่มีบัตรเครดิต ติ๊กไปข้อหนึ่งข้อที่7นะครับ ต่อไปข้อที่8นะครับผมก็คือไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ในณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับตามหลักเกณฑ์ ก็จะเป็นเกณฑ์ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบ ผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวกับมีครอบครัวนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเริ่มจากไม่มีครอบครัวก่อนไม่มีครอบครัวเนี่ยห้องชุดต้องน้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตร ก็คุณเอาโฉนดที่ดินหรือที่ดินของคุณที่คุณอยู่นะครับหรือห้องของคุณเนี่ย เอามาเทียบได้เลยนะที่ดินแยกกับที่อยู่อาศัยเนี่ยกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นไม่ใช่การเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ1ไร่ในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่นะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับผมบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ย ก็น้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวานะครับที่ใช้อยู่อาศัยเพื่อประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่ ถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ1ไร่นะครับ แล้วก็ต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ1ไร่นะครับแต่กรณีถ้าเกิดว่ามีครอบครัวเนี่ย ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคูณ2ไปนะครับยกเว้นกรณีเป็นเจ้าของแยกกันก็น้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตรนะครับถ้าเจ้าของรวมกันก็น้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตร หรือว่าที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับก็ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็คูณ2ไปจากปกตินะครับน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่ เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ20ไร่ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับก็ น้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวานะครับถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันน้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวาเหมือนกันที่อยู่อาศัยใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ20ไร่แล้วก็ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะอะไรรวมกันทั้งหมดเนี่ยเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ20ไร่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่นะครับอาจจะฟังดูแบบงงหน่อยแต่คุณเอาโฉนดของคุณเนี่ยมาเทียบได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยง่ายๆก็จะเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าถ้าฟังเป็นตัวนี้มันจะงงนะครับแต่ถ้าเอาแบบโฉนดของคุณหรือ ตารางเมตรของคุณอะไรมาเทียบเลยนะครับก็จะได้ชัดเจนถ้าคุณผ่านตรงนี้ไม่เกินตามที่เขากำหนด คุณก็จะได้ checklist ข้อที่8แล้ว ต่อไป checklist ข้อที่9นะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นนะครับหลังจากที่คุณได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ checklist ข้อที่9ก็คือคุณจะต้องผ่านนะครับ ผ่านในการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผ่านในข้อมูลส่วนบุคคลก็คือ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับตรงกับข้อมูลภาครัฐไหมนะครับแล้วก็บุตรของคุณข้อมูลบุตรนะครับข้อมูลต่างๆต้องใส่ให้ถูกต้องนะถ้าคุณถูกก็จะผ่านข้อที่9นะครับแล้วดังเมื่อกี้ที่ผมได้บอกนะครับใน 1-8 ข้อนะครับ คุณจะต้องผ่านใน 1-8 ข้อทั้ง 8 ข้อเมื่อกี้เลยนะครับถ้าคุณผ่าน 1-8 ข้อ ถือว่าคุณผ่านข้อที่ 10 เพราะว่า 1 ใน 8 ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญที่สุดเลยถ้าคุณผ่าน 8 ข้อที่ผมเล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้มาตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตรงนี้เลยนะครับถ้าคุณผ่านก็แสดงว่าคุณผ่านนะครับการตรวจสอบ คุณสมบัตินะครับเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยจะชี้ชะตาเลยว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าคุณผ่านการตรวจสอบข้อมูลผ่านข้อมูลนะครับ แล้วก็สิทธิ์ผ่านคุณสมบัติ แล้วก็ 11 นะครับ11 ในที่นี้ก็ง่ายๆนะครับ11เนี่ย ผ่าน ยืนยันตัวตน ครับแล้วก็12สำคัญมากๆนะครับ12เนี่ยก็คือ คุณต้องทำ บัตร ประชาชนรุ่นใหม่ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 นี้จะใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับก็จะไม่ใช้บัตรสวัสดิการแล้วใช้เป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่กันทุกคนที่มีสมาร์ทการ์ดนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอยากรู้วิธีการทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ทำอย่างไรหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้นั่นเองนะครับนี่คือ12 checklist นะครับเป็นไงบ้างครับคุณมีครบ12 ข้อหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องมีครบทุกข้อนะเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะแต่ละข้อเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน นั่นเองนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีครบตามข้อนี้นะครับเป็นไงบ้างครับฟังเสร็จแล้วคุณมีกี่ข้อในคลิปนี้หรือขาดข้อใดข้อหนึ่งนะครับหรือไม่มั่นใจในข้อไหนพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าพูดคุยกันได้หรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจและสาธุมากๆครับดูแลตัวเองมากครับก็อย่างไรก็ตามติดข้อไหนก็ลองทบทวนดูฟังคลิปนี้ไล่ย้อนไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณท่านมากครับ